สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวคุณยิ้มนะคะ วันนี้เรามาทำกับแกล้ม ทานเล่นๆกันค่ะ กับแกล้ม ก้อยไข่มดแดงค่ะ วัตถุดิบนะคะ มีใบสะระแหน่นะคะ ใบผักชีฝรั่งค่ะ นี่หั่นเสร็จสรรพนะคะ ใบสะระแหน่ก็เด็ดเป็นใบค่ะ อีกผักชีฝรั่งเราก็จะหั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ ลืมเก็บไว้โชว์ค่ะ หอมแดงหั่นค่ะ ข้าวคั่ว พริกผง แล้วก็ผงปรุงรสสำเร็จรูปค่ะ เครื่องปรุงเรามีแค่นี้ค่ะ ที่สำคัญ ไข่มดแดงของเราค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ เรามาทำกันเลยค่ะ ไข่มดแดงนะคะ ลงไป เดี๋ยวเราจะปรุงรสชาติ ตามที่เราชอบเลยนะคะ อ่ะ ตอนนี้ใส่ลงไปค่ะ หอมแดง ใส่พริกผงกับผงปรุงรสลงไปก่อนค่ะ ข้าวคั่วไว้ใส่ทีหลังค่ะ ปนกันลงไปบ้างไม่เป็นไรค่ะ ถ้าใครไม่ชอบผงปรุงรสสำเร็จรูปนะคะ ก็ใช้เกลือนะคะ เกลือกับผงชูรสก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ นี่คือรสชาติที่พอดีแล้วนะคะ เพราะว่าเราใช้ผงปรุงรสสำเร็จรูปค่ะ ก็คือรสดีนั่นเอง นี่เสร็จเรียบร้อยค่ะ ง่ายๆ แล้วเราก็จะใส่ใบผักของเราลงไปค่ะ สะระแหน่ไว้โรยทีหลังค่ะ อันนี้ใบผักชีฝรั่งค่ะ ถ้าใส่ไปก่อนเดี๋ยวสะระแหน่เราจะช้ำค่ะ เอาไว้โรยหน้าคลุกๆค่ะ เสร็จเรียบร้อย มะนาวไม่ต้องนะคะ เพราะว่าในนี้มีตัวมดแดงด้วย เห็นไหมคะ นี่มีความเปรี้ยวแล้วค่ะ ข้าวคั่วค่ะ ข้าวคั่วโรยลงไป ตามชอบนะคะ ใส่มากก็ไม่ดีค่ะ มันจะได้เคี้ยวข้าวคั่วแบบแกรบๆค่ะ ไม่ได้เคี้ยวไข่มดแดงแบบบุบบิบบุบบิบอยู่ในปากนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ง่ายมาก ถ้าใครชอบใส่น้ำปลาร้าลงไปด้วยก็ใส่ลงไปนิดนึงก็ได้ค่ะ แต่เราใส่แค่นี้พอ เราไม่ใส่น้ำปลาร้านะคะ เดี๋ยวโรยหน้าด้วยนี่เลยค่ะ กวาดลงให้หมดก่อนค่ะ เสียดายผัก เสร็จเรียบร้อยค่ะ สวยงามน่ารับประทาน เดี๋ยวขออนุญาตตักชิมนะคะ ขออนุญาตตักชิมค่ะ พอดีหรือเปล่า เราใส่ผงรสดีประมาณ 1 ช้อนชาประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวแชมดูก่อนค่ะ อร่อยค่ะ อร่อย อร่อยพอดีเลย อ่ะ ใส่น้ำปลาร้านิดนึงก็ได้ค่ะ อยากได้กลิ่นน้ำปลาร้าค่ะ นิดหน่อยค่ะ จะกลมกล่อมพอดี ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ทัพพีนี้ไม่ได้ใหญ่นะคะ นี่ค่ะ อาหารอีสานมันจะขาดไม่ได้ค่ะ น้ำปลาร้า เสร็จเรียบร้อยค่ะ ตักเสิร์ฟเลยค่ะ เรียบร้อย ง่ายไหมคะ แค่นี้ก็อร่อยสุดๆแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปตักเสิร์ฟนะคะ น้ำลายไหลค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ สำหรับเมี่ยงมดแดง ไม่ใช่เมี่ยงมดแดงค่ะ ก้อยไข่มดแดงค่ะ แซ่บๆค่ะ ทำง่ายๆ ลองทำดูนะคะ สำหรับวันนี้ ก้อยไข่มดแดงของเราก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบค่ะ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ครัวคุณยิ้มด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ยั่วนะคะ ขอยั่วแป๊บนึงค่ะ ยั่วมาก คือตอนนี้คืออยากทานมากเลยค่ะ แต่ว่าอดทนนิดนึง ถ่ายรูปค่ะ